สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านสร้างใหม่บรรยากาศดีๆนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่หลังโรงเรียนค่ะทุกท่าน อยู่ในชุมชนบ้านปะโค บ้านไร่ซอย2นะคะ ราคา 790,000 บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 117 ตารางวา 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง 3 ห้องน้ำนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่เปล่าเปลี่ยว มีระเบียงชมวิวด้วยนะคะ ดูรูปเบื้องต้นนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ 790,000 บาทเท่านั้น โฉนดครุฑแดง วิวสวยทำเลดีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อเดือนที่แล้วนี้เองด้วยนะคะ เป็นบ้านใหม่ ใช้วัสดุอย่างดีค่ะ ตัวบ้าน 120 ตารางเมตร ทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีต เข้าอยู่ได้เลยนะคะ สภาพแวดล้อมดี บรรยากาศดีนะคะ มีแอร์ให้ 2 ตัวด้วยค่ะ 790,000 บาท สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดชมแปลงจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะทุกท่านเพื่อความสะดวก ในวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ